สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า ค่ะ เราจะมาทำข้อที่สามและข้อที่สี่ใหญ่กันค่ะ ข้อที่สามใหญ่นะคะ เขาให้เราสำรวจเส้นทแยงมุม แล้วก็ระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยม พร้อมทั้งเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ เพื่อแสดงสมบัติของเส้นทแยงมุมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อกันก่อนนะคะ ในตาราง หัวข้อแรกเลยค่ะ จะมีรูปสี่เหลี่ยมมาให้เราค่ะ มาดูช่องที่สองนะคะ เมื่อมีรูปสี่เหลี่ยมมาให้ก็ให้นักเรียนบอกชนิด อ่า ไม่ใช่บอกสิคะ ต้องเขียนใช่ไหมคะ อ่า เขียนชนิดของรูปสี่เหลี่ยมลงไปค่ะ จากนั้นก็จะมีช่องของสมบัติของเส้นทแยงมุม สมบัติของเส้นทแยงมุมมีอะไรบ้างนะคะ มาดูช่องแรกค่ะ ก็จะมีความยาวเท่ากันนะคะ ช่องที่หนึ่งความยาวเท่ากัน ช่องที่สอง จะเป็นความยาวไม่เท่ากันนะคะ ก็คือว่าถ้าเราใส่ขีดถูกในช่องยาวเท่ากันแล้วก็จะไม่ขีดถูกในช่องยาวไม่เท่ากันนะคะ ช่องที่สามก็คือแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน คำว่าแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันก็คือเมื่อลากเส้นทแยงมุมนะคะ เกิด อ่า ลากเส้นทแยงมุมแต่ละเส้นแล้วนะคะ อ่า ก็จะเกิดเป็นรูปนะคะ สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมนั้นจะต้องมีขนาดที่เท่ากันนะคะ ถึงจะเรียกว่าแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ อ่า ตรงข้ามกับแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันก็คือไม่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ ในช่องที่สี่ มาดูช่องที่ห้า เขาบอกว่าถูกแบ่งครึ่งเพียงเส้นเดียว อ่า นั่นหมายความว่าถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีเส้นทแยงมุมสองเส้นใช่ไหมคะ แต่รูปนี้จะต้องแบ่งครึ่งเพียงเส้นเดียวเท่านั้นถึงจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ก็คือแบ่งปุ๊บสองรูปเนี่ยเป็นเกิดสามเหลี่ยมที่เท่ากัน ทั้ง อ่า ทั้งรูปเลยก็คือแค่เส้นเดียว แต่พอแบ่งอีกเส้นปุ๊บปรากฏว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะไม่เท่ากันนะคะ อ่า มาดูถัดไป เขาบอกว่าตัดกันเป็นมุมฉาก อ่า เมื่อลากเส้นทแยงมุมสองเส้นนะคะ ตัดกันก็จะเกิดมุมฉาก และตรงข้ามกับตัดกันเป็นมุมฉากก็คือตัดกันไม่เป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ อ่า มาดูรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่ง ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ รูปนี้ชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ อ่า นักเรียนช่วยครูตอบด้วยค่ะ มันคือรูปสี่เหลี่ยม อะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ มันคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพราะมันมีความยาวทั้งสี่ด้านเนี่ยเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาลองลากเส้นทะแยงมุมกันค่ะ อ่า ลากเลยค่ะนักเรียน อ่า ครูลากหนึ่งเส้นก่อน สังเกตว่าเมื่อลากเส้นทะแยงมุมแค่หนึ่งเส้นก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดๆ จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปใช่ไหมคะ อ่า มันก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้ อ่า สองรูปนะคะ ซึ่งสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมันเท่ากันเป๊ะเลยค่ะนักเรียน อ่ะ ลากให้ครบเลยนะคะ ต่อไปอีกเส้นหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวใช้ไม้บรรทัดดีกว่านะคะ ได้ลากตรงๆ อ่า นะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ เราก็มาใส่สมบัติกันเลยค่ะ ช่องแรกเขาบอกว่าเส้นทะแยงมุมยาวเท่ากัน อ่ะ จากภาพนะคะ ก็ยาวเท่ากันจริงๆด้วยค่ะ แต่ครูอยากให้นักเรียนนะคะ เอาไม้บรรทัดลากลงไปในแบบฝึกหัดตัวเองค่ะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนั่นแหละค่ะ วัดความยาวของเส้นทะแยงมุมแต่ละเส้นนะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆคือ ยาวเท่ากันค่ะนักเรียน อ่ะ มาดูสมบัติต่อไป ยาวเท่ากันแล้วช่องที่สองก็ไม่ต้องใส่นะคะ อ่ะ ช่องที่สามก็คือแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ ถูกต้องนะคะ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน จากนั้นไปดูอีกอะไรที่จะขีดถูกได้บ้างนะคะ ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ หามุมฉากจริงไหมก็ให้เอา ครึ่งวงกลมนะคะ หรือว่าไม้บรรทัดนะคะ ที่เป็นมุมฉากเนี่ยวัดลงไปตรงนี้ค่ะ นะจะเกิดเป็นมุมฉากนะคะ ข้อที่หนึ่งก็จะมีสมบัติของเส้นทะแยงมุมสามข้อค่ะ ไปดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองก็คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมชนิดนี้ชื่อว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เดี๋ยวมาลากเส้นทะแยงมุมกันเลยค่ะ เมื่อลากเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็มาดูสมบัติต่อเลยค่ะ เส้นทะแยงมุมยาวเท่ากัน เส้นทะแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน มาดูต่อว่า ตัดกันเป็นมุมฉากหรือเปล่านะคะ นักเรียนก็ลองลากนะคะ แล้วก็วัดดูค่ะ สังเกตว่าข้างบนกับข้างล่างเนี่ย จะเป็นมุมป้านนะคะ ซ้ายกับขวาจะเป็นมุมแหลม แสดงว่า ข้อนี้เส้นทะแยงมุม ตัดกันค่ะ แต่ไม่เป็นมุมฉาก ไปดูภาพที่สามค่ะ ภาพนี้คือรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด ช่วยครูตอบด้วยค่ะ รูปนี้ชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ นักเรียนทำไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาลากเส้นทะแยงมุมค่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหมว่าสองรูปเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากัน อ่าแบ่งแบบนี้ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันอีกแล้วนะคะ อ่ะช่องแรกเขาบอกว่ายาวเท่ากัน เส้นทะแยงมุมชัดเจนเลยค่ะ ภาพนี้ยาวไม่เท่ากัน นักเรียนต้องไปใส่ในช่องที่สองนะคะ จากนั้นถามว่าแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันไหม แบ่งครึ่งค่ะ ตัดกันเป็นมุมฉากไหมคะ อ่ะใช่ค่ะ ไปอยู่ในช่องที่เท่าไหร่เอ่ย ช่องที่ห้า ช่องที่หกนะคะ นักเรียนช่องที่หก อ่ะเพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะตัดกันเป็นมุมฉาก อ่า ตรงไหนก็เป็นมุมฉากหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูรูปที่สี่ มันคือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านขนาน อ่า ยาวไปเลยนะคะ เขียน แล้วนักเรียนก็ลากเส้นทะแยงมุมอีกเช่นเดิมค่ะ ให้เข้ามุมนะคะ นะ โอเค เดี๋ยวมาใส่สมบัติกันเลยค่ะ เส้นทะแยงมุมยาวเท่ากันไหม อ่ะ ก็ไม่นะคะ ไม่ได้ยาวเท่ากันค่ะ แล้วก็ใส่ช่องที่สอง แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ถามว่าตัดกันเป็นมุมฉากไหม ก็ไม่ได้ตัดกันเป็นมุมฉากด้วยค่ะ มา มาดูรูปสุดท้ายนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยม เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นรูปว่าว จากนั้นก็ทำการลากค่ะ เส้นทะแยงมุม อ่ะ เดี๋ยวครูจะลากแนวนอนก่อนนักเรียน สังเกตว่าถ้าลากแนวนอนนะคะ ก็คือจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวของเราเป็นสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการค่ะ แต่ถ้าครูลากในแนวตั้ง จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ สิ่งที่จะเติมได้ก็คือเส้นทะแยงมุมมันยาวไม่เท่ากันนะคะ ยาวไม่เท่ากัน และถูกแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันเพียงครึ่งเดียวนะคะ นักเรียนนะนี่ไง ข้อนี้ก็คือมีแล้วนะคะ แบ่งแค่ครึ่งเดียว และตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ สรุปนะคะ สรุปนะคะ หลักๆเลยที่ออกข้อสอบบ่อยๆ นักเรียนสมบัติของเส้นทแยงมุมที่ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ นักเรียนจำให้ดีเลยจะมีแค่สามรูปเท่านั้นที่ตัดกันเป็นมุมฉาก นั่นก็คือข้ออ่ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และสี่เหลี่ยมรูปว่าว สามรูปนี้จะมีเส้นทแยงมุมที่ตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ อ่ะมาดูข้อที่สี่ใหญ่นะคะ เขาให้เราแสดงวิธีหาความยาวรอบรูปและพื้นที่นะคะ เราเรียนการหาความยาวรอบรูปไปแล้ว เรียนการหาพื้นที่ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทบทวนนะ เดี๋ยวครูจะทำให้นักเรียนดูสองข้อนะคะ มีห้าข้อทำให้ดูสองข้อ แล้วก็เราไปทำเองสามข้อค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะมาหาความยาวรอบรูปก่อนค่ะสามเหลี่ยมนี้ชื่อว่านักเรียนใช้สัญลักษณ์ได้นะคะ สามเหลี่ยมลออกอ่าที่ครูใช้ลออกเพราะมันมีความหมายนะคะ ก็คือลอกนั่นเอง นักเรียนทำการบ้านอย่าลอกกันนะคะอ่ะสามเหลี่ยมลออกมีความยาวรอบรูป มีความยาวรอบรูปจำได้ไหมความยาวรอบรูปก็คือให้นักเรียนนำความยาวของด้านทุกด้านเนี่ยมาทำไมกันคะ บวกกันค่ะ สามเหลี่ยมมีสามด้านนะคะ ก็จับมาบวกค่ะ หกบวกสิบบวกแปดนะคะ ได้ยี่สิบสี่เมตร ง่ายๆสั้นๆนะคะ อีกคำถามหนึ่งเขาถามว่าสามเหลี่ยมลออกมีพื้นที่ค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก โทษทีค่ะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ฉะนั้นเราจะใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานค่ะ พื้นที่ก็คือใส่เลยเศษหนึ่งส่วนสองสูงนะคะ เนื่องจากสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเราให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐาน อีกด้านก็จะเป็นสูงทันทีค่ะ ครูให้ฐานเป็นหก ฉะนั้นสูงก็จะเป็นแปดนะคะ แล้วเรามาทำการตัดได้ค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก นะคะ ที่เหลือจับมาคูณค่ะ สามคูณแปดได้ยี่สิ สี่ ถ้าเขาให้หาพื้นที่หน่วยจะต้องใส่คำว่าตารางเข้าไปนะคะ หน้าเมตรค่ะ ทำง่ายๆสั้นๆแค่นี้ค่ะ มาดูข้อสองอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ สามเหลี่ยมนี้ชื่อว่าสามเหลี่ยมอะไร เอ ดี ซี นะคะ ครูจะใช้ เอ บี ซี นะคะ นักเรียนอ่ะ ให้นักเรียนดูที่เส้นทึบๆนะคะ เส้นประนี่ไม่ใช่ชื่อสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เรามาหาความยาวรอบรูปก่อนค่ะ มีความยาว รอบรูปนะคะ มีด้านไหนบ้างมาบวกกัน มี สี่จุดสี่ สี่จุดสาม และ เจ็ดจุดสอง ค่ะ นำมาขีดเขียนเลยค่ะ อ่ะ ครูขอเขียนข้างล่างนะคะ เท่ากับลงมา เอา สี่จุดสี่ บวก สี่จุดสาม บวก เจ็ดจุดสอง ดูที่เส้นทึบก็พอนะคะ บวกกันแล้วได้ สิบห้าจุดเก้า ความยาวหน่วยยังคงตามนี้ได้เลยค่ะ เซนติเมตร จากนั้นหาพื้นที่ต่อค่ะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่ พื้นที่ตรงนี้ก็ใช้สูตรนะคะ เศษหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูง ข้อนี้ให้อะไรเป็นสูงนะคะ ก็คือ สี่ นะคะ สี่ ฐานก็คือเป็น สี่จุดสี่ จากนั้นก็ทำการคูณเลยค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ได้เท่ากับ แปดจุดแปด นะคะ หน่วยต้องมีคำว่าตารางค่ะ ใครจะย่อก็ตรสม แต่ยังคงอ่านว่าตารางเซนติเมตรอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ครูจะทำตัวอย่างให้ดูไปเกือบหมดแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทำอีกสักสามข้อนะคะ ข้อสาม สี่ ห้า นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ